เฮ้อทำไมพลังงานถึงมีน้อยลงทุกวัน นี่แหละปัญหาที่ทุกคนมองข้าม เพราะทุกคนคิดว่าประเทศของเรามีพลังงานเยอะ และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทุกคนเลยคิดว่าพลังงานไม่มีวันหมดลงหรอก ฉะนั้นเราต้องช่วยกันประหยัดและใช้พลังงานอย่างคุ้มค่ากันดีกว่า เรามีหลักการง่ายๆจำได้แน่นอนด้วยหลัก 4 ป ปที่ 1 ปิด 2 ปรับ 3 ปลด 4 เปลี่ยน นอกจากการประหยัดไฟฟ้าแล้ว ยังมีการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษทางอากาศอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้ เธอรถเธอสร้างมลพิษมากๆเลยนะ เรามีวิธีการช่วยลดมลพิษ ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนรถรุ่นใหม่ที่มีแคตตาไลติก ช่วยให้กรองไอเสียให้สะอาดขึ้น <coughs> แถมยังลดมลพิษทางอากาศ และประหยัดน้ำมันอีกด้วย 2. ศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางเพื่อใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่า พี่บ่าวหยุดก่อนหยุดก่อน รู้ไหม ต้นไม้สามารถเปลี่ยนจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซออกซิเจนให้เราหายใจได้ด้วยนะ ฉะนั้นเราควรหยุดตัดต้นไม้ทำลายป่า แล้วมาช่วยกันปลูกต้นไม้ทดแทน และช่วยกันลดการปล่อยมลพิษเข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยกันเถอะ
ไปไปไปปลูกต้นไม้กัน
ทั้งหมดเป็นวิธีการประหยัดพลังงานเบื้องต้นที่ทุกคนสามารถทำได้ ฉะนั้นทุกคนต้องรู้จักคิด รู้จักใช้และประหยัดพลังงานไปด้วยกันเถอะค่ะ